เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผม
ฟังนี่
โอ๊ยไอ้เชี่ยซิม
กูแย่งพลังมาแล้วกูเป็นแอดมิน กูเป็นแอดมินกูแย่งพลังใจกันได้เฮ้ยมัน
การไปของเกมดู
มีเฮ้ยไอ้กันได้มึงได้กับกูอย่างนี้ได้เลยไอ้กันได้นะกูแค่ใช้คำสั่งไม่เป็นเฉยๆนะไม่งั้นกูตายแล้ว
อี อ่าได้
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมKINGNONKDแล้วก็อยู่กับ map Two Piece นะครับเราสัญญาแล้วนะคลิปที่แล้วนะครับผมทำการมาเล่นกับแอดมินนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาเล่นกับแอดมินแล้วก็ได้คำสั่งแอดมินแรงมาเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาแจกของให้ท่านผู้ชมเนี่ยแจกของท่านผู้ชมเลยคือคลิปนี้เราไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับแล้วเราจะทำการแจกนะครับผมคลิปนี้อาจจะตัดต่ออะไรไม่เยอะไม่มากนะครับผมและพูดอาจจะไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านของแอดมินเนี่ยคือแบบเสียงดังมากนะท่านผู้ชมบอกก่อนนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นการในการทำคลิปต่อไปและเดี๋ยววันนี้เราบอกเลยว่าแจกเยอะมากนะครับผมยกเว้นโยรู V2 นะครับอย่าคอมเมนต์เลยว่าอยากได้โยรู V2 ครับพี่คือโยรู V2 นี้คือมันเป็นอาวุธอันตรายสำหรับ map นี้จริงนะครับผมมันแรงมากๆนะครับซึ่งวันนี้เราทำการแจกผลมังกรแล้วก็แจกอะไรนิดเล็กน้อยๆครับผมตังเนาะ ruby นะครับผม 100,000 ให้ทุกคนเนี่ยไปสุ่มผลเองนะครับโอเคใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดตามคลิปนี้รับไปรับชมมาพร้อมกันดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผม
ก็ shutdown เซิร์ฟใช่ไหมทุกคนก็จะเด้งออกหมดเลยก็เหลือแค่อาซิมที่หาย
โอเค คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมเราทำการแจกนะครับผมเด็กๆเข้ามากันเต็มเลยนะครับ
ไปเด้อ
เราแจกตังไปใช่ไหม
ทุกคนรู้สึกว่ามันมีข้อเสียนะพี่
เอ้ยอาซิมผมขอนั้นผม
ผมไม่สามารถเพิ่มยศผมไม่สามารถเพิ่มยศให้พี่ในเซิร์ฟวีได้
ขออะไรหน่อยได้ปะ
ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มอันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องนั่นเรามาแจกของให้เด็กโอเคไหม
โอเคแล้วก็ต้องตีหนึ่งคน
มาเดี๋ยวเองเอามังกรมาให้พี่เลยคนดูอยากฆ่ากันนะ แป๊บนึง
อาซิมผมขอนั้นได้ปะ
เอา ผลมังกรหน่อยมาเอาผลมังกรมา
ผม
FC ของแม่ครับเฮ้ยไอ้บ้านนี่มันฆ่าคนเฮ้ยไอ้บ้านนี่มันฆ่าคนอ่ะ
ขออัตลักษณ์ระเบิดหน่อย
อาซิมอาซิมเอาทีพีมาหน่อย
ผมขออัตลักษณ์ระเบิดหน่อยอาซิม
ไปเดี๋ยวมัน
ว่ามึงงงกันไปหมดแล้วนะไอ้บ้าเอ้ย
อัตลักษณ์ระเบิดอัตลักษณ์ระเบิด
โอเคตอนนี้ก็แจกใช่ไหม
อัตลักษณ์ระเบิด
ไปเดี๋ยว
แจกรูบีไปนะครับผมตอนเนี้ยคือว่าเดี๋ยวเราจะแจกนะครับผมคือเป็นผลมังกรเว้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการแจกเรื่อยๆนะครับ โอเคอาซิมเดี๋ยวเองเสกผลมาก่อนได้ไหม
เดี๋ยวผมต้องไปเรียงคนก่อน
โอเคอะไรนะ
อาซิมงั้นผมขอยืมอีกรหัสได้ป่ะเดี๋ยวผมจะมาไปแจก
อ๋อคือเองเตะคนอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ได้พี่เอามา
คือตอนนี้คือเองเตะคนอยู่แจกแล้วเตะแจกแล้วเตะใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเคครับก็ตอนนี้คือว่า
อาซิม
มุก
เราแจกตังค์ใช่ไหมตอนนี้เราแจกตังค์ใช่ไหมอาซิม
แจกรูบี้
เราแจกรูบี้เราแจกรูบี้อยู่ตอนนี้
โอเค ก็คือรูบี้นี่คือค่าหัวใช่ไหม
รูบี้นี่คือ
หรือไม่ใช่ ตังค์
เงินเหมือนเงินเอาไว้สุ่ม
เราไม่สุ่ม
เหมือน
ผล
ผลนะครับ
คืออสุ่มผลใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราทำการแจกอันเนี้ยไปก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมทำการตัดคลิปนะครับผมไปตอนที่
เพราะมันเป็นปกติ
ผมเนี่ยแจกเป็นผลมังกรนะครับผมเดี๋ยวเราทำการตัดคลิปไปก่อนละกันเนาะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราทำการนะครับผมมาสุ่มผลปีศาจนะอาซิมบอกให้ผมมาสุ่มนะท่านผู้ชมก็คือว่า เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนดีกว่าไอการมาหาพี่ได้ไหม ก็สุ่ม
อ้าว
โอ้ไอกันยังไม่ได้เข้า
ต้องการลิงวี อ่า
อ๋อลิงก์เดิมปะวะไม่รู้อะ
ผมจะไม่ใช้รหัสตัวเองผมจะใช้รหัสที่
ตอนนี้เดี๋ยวผมทำการสุ่มเอาละรีเจนมาละผมจะลองสุ่มดูนะครับแบบ ชัดๆแบบเห็นได้ชัดไงคนดู ว่าผมจะได้มังกือหรือเปล่าไม่ใช่มังกือหรอก นั่นแหละมังกือนั่นแหละนะครับเป็นผลค่อนข้างที่จะดีไหม
ดีมาก ดีมาก
ดีเหรอ ดีแต่เกลือ
เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผม มันก๊อตมากเลยอ่ะมันปรับใหม่
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะแกล้งกูทำไมวะอาซิม
เฮ้ย
โอ้
ขอลิงวีหน่อยขอลิงวีหน่อย
อาซิมจะฆ่าผมไอ้บ้าขออนุญาตสุ่มแป๊บหนึ่งนะคนดู
ต้องการลิงวี
โอเคนะครับผมก็สุ่มไป1รอบละ1เซตแล้วนะครับ ก็เราก็ได้ผลประมาณนี้เลยนะครับผมเล่นกับแอดมินเนาะ ก็ผมได้เป็นกูรามาแล้วก็ผลแมวนั่นเองนะครับผมและผมจะสุ่มอีกเซตหนึ่งนะครับ คือวันนี้ผมจะแจกเลยนะครับผมแล้วก็ให้เด็กคนที่ได้ผลไปเนี่ยก็คือให้เขาออกเซิร์ฟด้วยนะครับผมใครได้ผล rare ไปให้ออกเซิร์ฟนะครับผมถ้าไม่ออกก็โดนเตะ นะครับผมถ้าไม่ออกก็โดนเตะนะครับผมก็ผมจะแจกลิงก์อยู่ใน YouTube เลยนะครับผมใครอยากได้ผลหรือประมาณเนี้ยของ Two Piece ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะมาไลฟ์นะครับผมน่าจะไม่รู้ว่าจะไลฟ์หรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ชอบไลฟ์นะครับผมนานๆทีมาไลฟ์นั่นแหละนะครับผมก็น่าจะมากับแอดมินนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเกมพวกนี้อยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งกูไม่ว่างนะครับผมเพราะว่าผมติดเกมและติดแน่ๆไม่อยากพูดเลยแต่จริงผมติดเกมนะผม Apex ช่วงนี้เล่นเยอะมากนะฮะโอเคตอนนี้เราทำการสุ่มอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสุ่มจนถึงกี่ล้านดีไม่ถึงล้านนี่ว่า ประมาณ 500,000 ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราสุ่มถึง 500,000 แล้วเดี๋ยวเราทำการมาดูนะครับว่าผมได้ผลมังกรหรือเปล่านะครับผม Let's go ไปดูกันเลยครับผม
ได้รูบี้ไม่ก็เวลขอลิงหน่อย
เฮ้ยโอเปะมีคนอยากได้เยอะมาก
รูบี้ได้ครับเดี๋ยวให้อาซิมแจกนะครับเดี๋ยวเข้ารอบต่อไปเดี๋ยวให้อาซิมแจกรูบี้แล้วเดี๋ยวพี่แจกผลเนาะผลผมจะไม่ให้อาซิม
ว่า
ทำการ
การลองใช้นี่ดูกัน
ฟังก่อน อาซิมกูขอพูดก่อนนะโอเคไหม
โอเค
นี่เป็นไงกูสั่งแอดมินน่ะเป็นไง โคตรสุดอาซิมมึงปิดไมค์ก่อน
เอาเนาะ หยุดก่อน
นี่เป็นไงกูเสกโหกูสั่งแอดมินได้สุดยอดเลยคือว่าผมจะให้อาซิมอ่ะ
ชื่อโฮยอดแอดหน่อยครับขอมังกร
โอเคครับน้องชอ คือว่าผมจะให้แอดมินน่ะทำการแจกแค่ ruby นะครับผมแต่ผมแจกผลนะอันนี้คือวัดดวงผมเลยถ้าผมได้ผล rare เท่าไหร่ผมก็แจกเท่านั้นนะครับผมจะไม่ให้แอดมินเสกให้นะครับอันนี้คือ ผมสุ่มเองนะครับผมอันนี้เนาะก็แล้วแต่ดวงผมเลยถ้าเกิดว่าดวงผมกระจอกกากอะไรประมาณนี้ก็ตามนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผมได้ผลมังกรเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ไม่มีใครฆ่าผมได้นะครับผมจะแจกและขออนุญาตรีบกินนะครับผมรีบกินอย่า ได้มาปุ๊บมาพี่อ้นครับถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเองจะโดนฆ่าตายนะครับไม่ใช่เลยหรอกนะเฮ้ยแอดมินได้เหรอ ใช่ก็คือว่านั่นแหละ
โกหน่อย
คือว่าเราต้องรีบกินนะครับผมคิดน้อยโอขอบคุณมากนะครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมจริงๆนะครับผมก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดด้วยนะครับสำหรับ Two Piece เนี่ยผมอาจจะทำบ่อยไหมอันนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับผมเพราะว่าผมอะไม่ค่อยได้เล่น map แบบนี้หรอกนะครับผมส่วนมากเล่นกับ King Piece ประมาณนี้เนาะแต่ก็ถ้าเกิดว่าน้องเขาอยากให้ผมทำก็ได้นะไอซิมมึงอยากให้กูทำไหม ไอซิม
ตามใจเลย
มึงอยากให้กูปั่น map มึงจนกูส้นตีนไหมก็ได้นะ
อยู่จนแบบ FC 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 แบบเขียนแค่ตัว
ได้หมดเลย
F กับตัว C อ่ะไม่มีตัวอื่นแล้ว
เห็นตัว F
แบบพอ
พี่
กับตัว C เลยเหรอ
สวัสดี
พี่ โอรู้เปล่า
ปุ๊บก็ FC เลย
อาซิมสามารถเสกให้
เฮ้ยได้มังกรแล้วว่ะได้มังกรแล้วอาซิมก็ได้มังกร โอ้โหคุณดูครับได้มังกรแล้วครับผมหนึ่งผลโอ้โหใหม่ก็เท่มากเลยสุ่มมาโคตรเยอะได้แค่มังกรอันเดียวโอเคครับทำการสุ่มต่อเลยดีกว่า
โอ้พี่ดีใจด้วย
let's go โอเค ไปสุ่มต่อคลิปนี้ผมจะตัดดีๆนะครับท่านผู้ชม โอเค let's go let's go
อาซิม
ตัดดีๆเหมือนมีปาก
ลองใช้คำสั่งให้ทุกคนเป็นพี่โอนอ่ะ
เอาไหม <laughs> ทุกคนเป็นคิงนอนเคด
FC พี่อ้นไงี
โคตรสุดเลย
เอาไว้กันผมเข้าลิงก์ไม่ได้
อะ
โอเค
นี่เดี๋ยวอ้อดึกเลยต้องรีบเกมพี่อ้น
สรุ ปไอดี ที่อาซิมส่งมาทั้งหมดอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยเอ้ากูตายเลยอาทิม
คำสั่งไม่ได้หมด
อะไร
เอ้าผลกูหายไปหมดเลย
อะไร
กูตายกูไปโกรธ
เกิดขึ้น
แล้วใครเอาอะไรให้ผมกิน
เอามา แรกผมทิ้งมังกรไป
เอ้า เอ้ากูได้มังกรเฉยเลย
กัน
เอ้าแล้วบินยังไงอะ
กัน
อาซิมมึงนั่นเลยนะคนดูครับโดนแอดมินแกล้งผมตายเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ my god โดนแอดมินแกล้งเดี๋ยวแอดมินก็ต้องชดใช้ผมนะแอดมินอย่าหายไปนะเว้ยโอเคทำการสุ่มต่อนะครับเดี๋ยวถึง 500,000 นะครับผมเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่ผมได้ 500,000 เลยดีกว่าว่าผมจะได้เป็นผลอะไรบ้างนะครับโอเคตัดไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการสุ่มมาครบแล้วนะครับโอ้จริงๆเนี่ยเสียผลแลน่าจะเยอะอยู่นะครับผมแต่ไม่รู้เท่าไหร่ สุ่มมาทั้งหมดนะครับที่ผมได้ก็เยอะอยู่แหละแต่ก็มันหายไปเพราะกูตายเนื้อผมไม่ใช่อะไรหรอกอาซิมเองเสกมาแก้ให้พี่เลย ประมาณ 5-6 ผลนะ
นี่ไงผมเสกแล้วไง นี่ไงผมเสกแล้วนี่
ไม่รู้เอาผลอะไรไม่รู้เอามาเหอะ มาไอการปิดไมค์ก่อนนะการที่เสียงดังมากเลยอ่ะไมค์เองนี่คือบักอ่ะเหมือนบักอ่ะเหมือนบักอะไรเงี้ยเฮ้ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
โอเคครับน้องไปไหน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 โอเคอันนี้นะ1นะไหนเอ่ย2นะ3นะ
ไป แค่นี้เอง
ไว้แจกไหมไว้โอเคไว้แจกไหม ผมติดตามพี่เสียงหล่อมากขอบคุณมากครับน้องบอมเฮ้ยไม่ใช่ดิพี่บอมไอ้บ้า โอ้โหไอ้นี่โรคจิตแล้วไอ้อ้นมันโรคจิตแล้วไอ้เนี่ย เฮ้ยมันเล่นรุ่นใหญ่นี่ไม่ได้นะโอเคครับผมคนดูครับเดี๋ยวผมจะแจกนะก็เดี๋ยวเรานะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเซิร์ฟผมนะครับอาซิมฝากไปพี่เป็นอมตะก่อนเดี๋ยวพี่ตาย
My God ผมก็ทุกคนในเซิร์ฟนี้นะ
เดี๋ยวพี่ตายว่ะเดี๋ยวพี่ตายว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการเตรียมให้เด็กๆเข้ามาก่อนนะครับขออนุญาตตัดไปตอนที่เด็กๆเข้ามากันแล้วนะโอเคนะครับผมคนดูครับเดี๋ยวเราทำการมาแจกกันเลยนะครับผมโหมุมนี้คือมังกรเต็มนะครับผมเต็มจริงๆช็อตนี้คือมังกรเต็มมากนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการมาแจกผลมังกรนะผมเยอะแยะมากมายตรงนี้ โอเคคือตอนนี้เนี่ยผมอะทำการแบบว่า กลายเป็นอมตะแล้วนะครับผมโอเค โอเคคนนี้นะครับผมมังกรเฮ้ยอันนี้แมวนี่ว่า <laughs> มังกรนะผมมังกรเฮ้ยดราก้อนโอเคใครได้ไปวะ เอาไหนเอาไหนเอาไหนโอเคเอาไป โอเค เอาไปแล้วก็กินเลยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือผลสั่นสะเทือนอะไรก็เอาไปเนาะผมจะแจกเป็นมังกรนะครับมังกรขอดูหน่อยมังกรคือนี่ปะ ต้องดูด้วยนะครับคือเยอะมากนะครับผม โอเคมังกร ใครได้มังกรแล้วก็นี่เลยนะครับผมตามนี้ เนาะ โอเคครับไหนใครอยากได้ผลมังกรกินแล้วขอญาตออกเซิร์ฟด้วยนะครับผมเฮ้ยเด็กวันนี้เขารู้เรื่องนะครับผมกินแล้วขอออกด้วยนะครับ โอเค มังกรมังกรมังกร กินแล้วออกด้วยนะน้องกินแล้วออกด้วยเด้อ โอ้โห
ผมใช้คำสั่งแจกทุกคนแล้วพี่
อ๋อแจกทุกคนแล้วเหรอ
ใช่มันจะเข้าตัวทุกคนเลย
โอเคครับผมมาใครได้แล้วก็ออกเซิร์ฟให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้วันนี้เราก็มาเล่นกับแอดมินอาซิมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ไหมสำหรับคลิปนี้อาซิม อาซิม
ทุกคนทำไมพี่ว่าเป็นเด็กโกคูอ่ะ
ไหนโกคูมันเท่ไงน้องไหนพี่ขอเป็นแอดมินสักวันดิเอาไอ้คำมานะให้พี่หน่อยดิ พี่ทำการจัดการเลย
มันให้ไม่ได้ มันให้ไม่ได้มันบั๊ก
ไอ้ การมึงให้กูได้ปะ กันอันนี้การทำอะไรโอ้โหการสร้างแมปเหรอ โอเคนะครับก็วันนี้เรา แจกไปแล้วนะครับผมวันนี้คือแจกเยอะมากนะครับผมก็แจกทั้งรูบี้แล้วก็ด้านของผลปีศาจมังกรด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเอามังกรเรียงตัวนี้มาทำปกคลิปกันดีกว่ามา โอเค โอเคครับผมมาอาซิม มา เดี๋ยวกูตายไอ้บ้า โอเคนะครับก็วันนี้แจกไปเยอะแล้วขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ